สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะสัญญมน พนักงานช่างระดับ สี่ แผนกบริการและงานธุรกิจกองบริการลูกค้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่งภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับบทเรียน E-Learning นะครับ ในวันนี้จะเป็นการตรวจสอบและขออนุญาตขยายเขตระบบไฟฟ้าในพื้นที่ป่าสงวนหรือป่าไม้นะครับ ครับสำหรับหัวข้อบทเรียนนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ หัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งจะเป็นการตรวจสอบพื้นที่ หัวข้อที่สองจะเป็นแบบฟอร์มที่ใช้ในการขออนุญาต หัวข้อที่สามจะเป็นการเขียนแบบฟอร์มขออนุญาตและเอกสารประกอบ หัวข้อที่สี่จะเป็นการสร้างแผนผังแนบแบบฟอร์มขออนุญาต ครับผู้เรียนอาจจะเกิดข้อสงสัยนะครับ ว่าทำไมถึงต้องมีการขออนุญาต เพราะว่าภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็คือจัดหาให้พลังงานไฟฟ้าและดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจทั้งด้านคุณภาพและบริการ โดยการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ระเบียบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับงานก่อสร้างระบบไฟฟ้า พศ สองห้าห้าเก้า นะครับ กรณีที่มีการก่อสร้างผ่านพื้นที่หน่วยงานของรัฐนะครับ จะต้องมีการดำเนินการขออนุญาตการเข้าใช้ทำประโยชน์นะครับ ครับ แล้วถ้าไม่ขออนุญาตล่ะได้ไหม ครับ ก็คือตามหนังสือจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ หากปรากฏว่ายังมีหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานของรัฐใดนะครับ ที่เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าไม้ก่อนการได้รับอนุญาตนะครับ ให้พิจารณาดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ทั้งกับหน่วยงานเจ้าของโครงการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างถนนสาธารณะที่ตัดพื้นที่ป่าไม้นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ของป่าเขาฉกรรจ์นะครับ ซึ่งถ้าดูจากในรูปครับ จะดูไม่ออกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นผ่านพื้นที่ของป่านะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับ เพื่อใช้ในการขออนุญาตนะครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มบทเรียนที่หนึ่งการตรวจสอบพื้นที่กันเลยครับ ขอบคุณครับ